เราดูเขา เรามาดู กับเขาทำให้เราดู ของสอนศิลป์
อยู่ที่เดียวกัน
ที่เดียวกุลนี่ไหมครับทีนี้ถ้าตัดตอนเราล่ะอะตัดตอนคำว่าเรา
อืม
เราใช่เขาไหม
เราไม่ใช่
เราไม่ใช่เขาโอเคไหมครับบริคุช
อ่า แต่เราดูเขาแล้วเรามาทำเอาเอง
เราดูเขาเราทำเอง
เออ
ไม่ใช่ว่าเราดูเขาแล้วหลอยไปตาม
อ่า
หลอยไปตาม
ตามเขา
ตามเขา
อืม
นึกออกไหมครับมาริคุชเพราะว่าการดูเขาฟังเขา
นึกออก นึกออก
ดูด้วยหูฟังด้วยตา ไม่งนนะมาริคุช
ไม่งง ไม่งง
นี่ไม่ใช่ภาษาตลสตลหอนะ
อืม
ดูด้วยหูฟังด้วยตา
อืม
ตาเป็นประเสียนหรือเป็นประแส
เป็นประเสียน
เป็นประเสียหรือเป็นประแสให้แน่ตาตาตา
ประเส ประ
ตาเห็น
แต่ประแสประแส
ประแส ประแสเก่งมากเอาเงเกงกะมา พุทธ
ปุ๊ก
<laughs> ตลอดนะเราเนี่ย